นี่นะคะก็จะเป็นทางเข้านะคะ ก็นี่เลยค่ะ นี่นะทุกคน ก็จะติด
มาดูอะไรเนี่ย
กับ Forest นะคะติดกับเมืองหิมะนะคะ
อ๋ออันนี้ที่แม่ใส่รองเท้าแตะ
โอเคค่ะอ่านี้ก็เป็น
ทำไง
อี พี ที่สอง ก็อันนี้เราอยู่ที่ เอ่อ Great and Grand นะทุกคนเมืองขนมหวานนะคะดินแดนขนมหวาน
ที่ไหนคะ นี่นะคะทุกคน
ก็
ตอนนี้คุณพ่อไปซื้อบัตรอยู่
ก็คือที่นี่นะคะก็จะมีทั้งเป็นร้านไอติมนะคะแล้วก็จะมีเป็น
น้องยูรีถอยมาอีกค่ะมัน
เป็นร้านนมนะคะมีร้านไอติมกับร้านนมแล้วก็ข้างส่วนข้างในที่ทุกคนเห็น ก็จะเป็นดินแดนขนมหวานนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะติดกับ Forest คือเมืองน้ำแข็งนั่นเองนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ Forest
คือ Forest เนี่ยนะ คือเขา Forest คือ คือความจริง Forest เขาก็เปิดนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคะเพราะว่า เรานะคะมาที่นี่นะทุกคนคือว่า เราไม่ได้มา Forest นะทุกคนวันนี้เรามาที่ Great and
โอเคไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ก็เดี๋ยวเราไปเข้าข้างในเลยค่ะวันนี้คนเยอะมากเลยนะทุกคนดูดิแบบเพราะว่า
อ่ะพี่ยูรีเดินไปเลย
เพราะว่าเป็นวันหยุดนะทุกคน
เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยดีกว่านะคะ
นี่นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นร้านนมนะทุกคนเป็น
อื ม
ร้านนมเป็นร้านนมนะคะให้ตรงนู้นอีกตรงนู้นเห็นไหมทุกคนก่อนเกาะเนี่ยตรงนู้นนะคะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรร้านไอติมนะ
อืมเอาขึ้นมา น้องน้อง
ตั้งหกบาทเลยค่ะ
ขออะไรนะคะ
ขอตั้งหกบาทเลยค่ะ
ขอตังหกบาทอ่ะหยิบในกระเป๋าค่ะ
คิดค่ะนั่นนะคะ
นี่ถ้าเกิน ร้อยสามสิบห้าขึ้นไปนะคะต้องซื้อบัตร เด็กฟรี น้องยูรีจ่ายน้องยูรีจ่ายตังค่ะเพราะว่าส่วนสูงเกินละ
นี่ฮะ นี่นะคะเป็น
อันนี้คืออะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรที่รัดแขนนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปให้พี่เขาติดให้นะคะแล้วก็เราจะถึงเราจะเข้าข้างในได้นะลูก
ที่รัดแขน ใช่ปะ ให้คุณแม่ก่อน ค่ะ คุณพ่อสอแสไหนเรียบร้อยยัง
นี่ได้แล้ว
ป้าเข้าไปข้างในเลย เดินเลยค่ะ ว้าวเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ด้านในก็จะมีเป็นไอติมอยู่
อ๋อ น้องยูรีลืมหมวก ให้คุณพ่อไปเอาหมวกให้ไหม ระหว่างคุณพ่อไปเอาหมวกให้เดินเล่นรอก่อนค่ะ
โอ้โหทุกคนก็แบบวงใหญ่
อืม น้องยูรีคะ เมื่อเช้าฝนตกนะคะ พื้นก็จะแฉะ นิดนึง
นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเมนูนะ
อันนี้ก็เป็นไอศครีม ไปเดินค่ะ ทางนี้
เดินมาทางนี้ก็จะเป็นที่นี่นะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนขนมไอศครีม
อืม อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายมุมกว้างให้ทุกคนดูเนาะ นี่นะคะก็จะ
ทุกคนใครเห็นน้ำพุข้างหลังไหม
ไหน อ๋อนู่นนะนะไกลๆ
นั่นนั่นก็คือความแก่นั่นเองนะคะซึ่ง
อ๋อ ติดกับฟาร์มแกะเหรอคะตรงนี้ อ
ใช่ค่ะคือตรงนี้คือเที่ยวได้สามที่เลยนะคะก็คือฟอเรสต์ฟาร์มแกะแล้วก็เกรทแอนด์แกรนด์นะ
๋อ อ๋อโอเค โอเค
นะทุกคนแล้วก็วันอ่ะ
ไปพี่ยูรีเดินค่ะ
ขอพูดนิดนึงว่าวันนี้นะคะเราจะมาเดี๋ยว อี พี ถัดไป อี พี ที่สามนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแกะกันนะทุกคน
ใช่ค่ะ ระวังนะคะ ระวังลื่น เราลงไปเลย ระวังลื่นนะลูก พี่ยูรีระวังลื่นนะคะ เมื่อเช้าฝนมันตกอ่ะ น้ำมันแฉะนิดนึงนะคะทุกคน
ทุกคนตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูตรงนี้ค่ะจะเป็นเค้กนะคะทุกคนนี่
อืม
แทนไปตรงนี้คือจะเป็นเค้กแบบเป็นพุดดิ้งนะคะเขียนว่า Great and Grand ด้วย
อืม เกรท แอนด์ แกรน นะคะ เนี่ยค่ะ
นี่ก็ตรงกว้างๆนะแล้วเราไปดูตรง Great and Grand ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกขนมหวานแครกเกอร์อะไรข้างหลังของแม่เนาะ
อืม เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนไหมคะป๊าป๊าไปเอาหมวกอยู่
เดี๋ยวเราเดิน
เดี๋ยวป๊าหาไม่เจอ มานี่มาค่ะ มาทางนี้ค่ะ มารอป๊าป๊าก่อน
ก็ทุกคนคือที่นี่นะคะเขาเรียกว่าแบบติดกันอยู่สามที่คือแบบ คือเราสามารถแบบมาเที่ยวได้เยอะมากค่ะก็คือติดกับฟอเรสต์ฟาร์มแกะพัทยาแล้วก็มีเกรทแอนด์แกรนนะทุกคนคือแบบ
ค่ะ วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ เป็นวันหยุดยาวสามวันนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงอ่ะคุณพ่อเอาหมวกมาให้ละ ใส่หมวกก่อนระวังลื่นนะคะลูก ไปลงไปข้างล่างไหม
ทำหน้ากินไอติมให้เกียร์ดิ อันเนี้ยไอติมไหนไอติมเล็ก
อืม อ๋อมีข้างบนนะคะทุกคนไปพี่ยูรีพาขึ้นไปข้างบนระวังลื่นค่ะมาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่นะ โอเคไป
นี่นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น
อายืนตรงนี้ก็ได้ให้ป๊าป๊าถ่ายรูป ป๊า อะไรนะคะ
ก็คือเป็นไอติมนะคะ ตรงนี้เป็นแท่งไอติม
อ๋อตรงนี้เป็นแท่งไอติมนะคะแล้ว
ติมแล้วก็ทางเดินก็จะเป็นแครกเกอร์แครกเกอร์
อืม
ไม่จับก็จะเป็นเหมือนลูกอมค่ะ มาตามไปเลยค่ะ
ไปตามขึ้นไปข้างบนเลยค่ะทุกคน
ทางขึ้นเริ่มแคบขึ้นเรื่อยๆเลย
อ๋อ ขึ้นมาข้างบนก็จะประมาณนี้แบบว่าให้เรามองลงไปเป็นดูวิวข้างล่างนะคะ
ขึ้นมากล้องขออภัยนะคะกล้องอาจจะมืดนะคะ
มืดนิดนึงนะคะเพราะว่า
นี่นะคะ
ไม่ได้น้องยูดีจับจับกล้องคุณแม่ไว้ด้วยกลัวมันติดตก
นี่นะคะข้างล่างก็จะเห็นทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้ตรงนู้นจะมีน้ำพุด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นฟอเรสนะทุกคนนี่ทุกคนเอามานี่
อืม
ตลาด นี่นะทุกคนเห็นไหมมันจะมีชีฟาร์มด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นตลาดน้ำ
เดี๋ยวเราเข้าไปกัน
ฟาร์ม ความแกะนะทุกคนก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
ป่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะไปดูข้างล่างต่ออ่ะเดินลงไปค่ะ
โอ้โห
ดีๆระวังลื่นนะคะลูก
เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันนะคะเป็นที่ที่
ไปค่ะไปเจอกันข้างล่างนะคะทุกคน ไปค่ะ
ค่ะทุกคนนี่เราเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านที่ คือเป็นช็อกโกแลตด้วย เป็นคือโล่งๆนะทุกคนแล้วก็ข้างในนี่เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่ง นี่นะคะ
อืมก็จะเป็นที่นั่ง
มาม่าคนนี้เป็น เป็นรูเลยก็ได้มันเป็นแท่งอะหนูเห็นเขาแถม
อ๋อ นี่กำลังจะเดินออกนะคะ พี่ยูรีไปไหนต่อ
ไปซื้อไอติมค่ะความจริงมันจะมีข้างนอกอยู่นะแต่ว่าอันนี้เขามาขายข้างใน
ซื้อตรงนี้เลยเนาะอุดหนุนพี่เขาตรงนี้เลย
เฮ้ยทุกคนมันมีแบบรูปด้วยกับแบบตัดอะเอาแบบรูปดีกว่าน่ารักดี เอาสีฟ้าค่ะ เราไปเล่นสไลเดอร์
อ๋อ นี่แบบ แบบถ้วย น้องจะเอาแบบไหน เอาแบบถ้วยกินง่ายดีนะ
ใช่ไหมลูก แบบแค่กลมๆนะโลบิตัสนะ แบบนี้เหรอ
เอาแบบไหนคะ
เอาอันนี้ค่ะเอา snowman นะคะป๊าหนูชอบ
อ๋อ พี่ยูรีจะเอา snowman นะคะ
เอาสีแดง เป็นรูปหัว นี่นะคะได้แล้วนะคะความจริงอ่ะมันมันมีตัวใหญ่กับตัวเล็กอันนี้เราเอาตัวเล็กมานะคะเพราะว่าเรากลัวกินไม่หมดนะเพราะว่าเราต้องไปฟาร์มแกะนะคะซึ่งมันใกล้กัน แล้วก็เดี๋ยวกลัวกินไม่หมดด้วยนะคะความจริงอันใหญ่มันจะเป็นแบบแท่งกับแบบคนนะคะเราซื้อแบบแท่งแบบอันเล็กมานะคะอันเล็กเนี่ยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อ่ะแล้วกี่บาทคะ
อันละหกสิบหกบาทอันเล็กนะคะอันใหญ่ไม่แน่ใจว่ากี่บาทแต่ว่าอันใหญ่จะเป็นรูปหัวใจใหญ่ๆนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าอันนี้เป็นรส
โอเค
รสเป็น เป็น อันนี้น่าจะเป็นบลูฮาวายนะคะทุกคนมาลองชิมดู อืมบลูฮาวายจริงๆด้วยอร่อยมาก
โอเค อืม พี่ยูรีมาซื้ออีกรอบนะคะ เมื่อกี้ซื้ออันเล็กไป
กินหมดแล้วแล้วก็อยาก
อร่อยแล้วติดใจมาซื้ออีกอันหนึ่ง
เราก็เลยจะเอาอันใหญ่เป็นรูปหัวใจนะคะอันเล็กจะเป็นรูป
คราวนี้เอารูปหัวใจ
เพราะว่ามันเป็นอันใหญ่
โอเคปะ
สีนี้
บอกพี่เขาเลยค่ะ
นะคะมีเดี๋ยวมาคุณแม่ เอาชมพูเอาน้ำตาล เออเอาชมพูแหละ
อืม นี่ค่ะ ได้แล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะทุกคนอันใหญ่
ราคาเจ็ดสิบเจ็ดบาท อันเล็กหกสิบหกเหรอคะเมื่อกี้ โอเค รับตังค์ทอนด้วยค่ะ นี่ได้แล้ว
ถ่ายให้ป้าหน่อย
นี่นะคะ อ่าเราจะเดินออกไปแล้วค่ะทุกคน จะเดินกลับแล้วนะคะ โอเค พี่ยูรี พี่ยูรี ป่าเราออกไปแล้วค่ะ ปิดคลิปก่อนไหม ตกนะ อ่าปิดคลิปตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็
<laughs> ไม่เป็นไร
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี ต่อไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกัน อีพี ที่สามนะคะ
โอเค
มาโยมาเร็วน้ำอะไรอยู่ดีๆน้ำก็ตก มันอยากจะเจ็บ
แล้วเรามานั่งที่ อะไรนะลูก คาเฟ่เนาะ
มิวมิวบามิวบา
มิวบาร์ใช่ นี่ก็จะสั่ง บูฮาวายแล้วก็ milk mango <laughs>
มิวแมงโก้
milk mango